วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลปทุมธานี โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายในนามผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกน้อมถวายอุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แด่คณะสงฆ์ในจังหวัดปทุมธานี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการจุดตรวจคัดกรองบริเวณด้านหน้าห้างเทสโก้โลตัสนวนครจังหวัดปทุมธานีเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายใต้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชม Boon News ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมรณกร เอี่ยมกำชัยและทีมข่าว Boon News ครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้นะครับทางช่อง จี บี เอ็น ครับรวมไปถึงสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้ครับตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ครับในวันนี้นะครับ Boon News มีข่าวสารงานบุญนะครับความเคลื่อนไหวภายในองค์กรรวมไปถึงข่าวสารงานบุญในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยนะครับมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญแรกกันนะครับ ผู้แทนวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายครับได้มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์สนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะครับให้แก่โรงพยาบาลปทุมธานีครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาพระมหานพพรปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยครองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายพร้อมคณะได้เป็นผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกมอบอุปกรณ์สนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลปทุมธานี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่มีคนไข้เข้ามารับการรักษาเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน และมีทีมบุคลากรทางการแพทย์จำนวนมากเพื่อรองรับคนไข้ในจังหวัดปทุมธานี โดยครั้งนี้วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายได้มอบสเปรย์แอลกอฮอล์จำนวน สามร้อย ขวด หน้ากากกันกระเด็นหรือ face shield จำนวน สามร้อย ชิ้นและหน้ากากอนามัยแบบใส่แผ่นกรองจำนวน ห้าร้อย ชิ้นเพื่อสนับสนุนการทำงานอย่างทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลปทุมธานี โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกรียงไกร ก่ำไพบูลย์รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมพิเศษโรงพยาบาลปทุมธานีและคณะเป็นผู้แทนในการรับมอบครั้งนี้ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เกรียงไกร ก้ำไพบูลย์นะครับ เป็นตัวแทนจากโรงพยาบาลปทุมธานีนะครับ ในวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากที่ทีมจากมูลนิธิธรรมกายและวัดธรรมกายนะครับ ได้มามอบ อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญให้กับทางโรงพยาบาลของเรานะครับ ทั้งหน้ากากอนามัยและก็แอลกอฮอล์เจลนะครับ ณ ตอนนี้ต้องถือว่าโรงพยาบาลเป็นหน้าด่านสำคัญในการดูแลผู้ป่วยโควิดนะครับ แล้วก็ยังถือว่ายังเป็นกลุ่มเสี่ยงหลักสำคัญที่จะต้อง มีการป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสมเพื่อปฏิบัติงาน ทางโรงพยาบาลต้องขอขอบพระคุณทางมูลนิธิธรรมกายและวัดธรรมกายอย่างมากนะครับ ที่คิดถึงโรงพยาบาลปทุมธานีของเรา แล้วก็ให้การจุนเจือช่วยเหลืออย่างเป็นอย่างดี ในฐานะของตัวแทนโรงพยาบาลเราขอกราบขอบพระคุณท่านทุกคนนะครับและขอให้ท่านทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สำหรับของบริจาคที่เราได้รับมาในครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจอย่างดีเลยสำหรับบุคลากรทางทางการแพทย์ของเรา พอทั้งอุปกรณ์ป้องกันทั้งหน้ากากอนามัยเองแอลกอฮอล์เจลเองอ่ะเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้อยู่ประจำอยู่ทุกวัน การที่มีผู้คนคิดถึงเราสนับสนุนเรา ก็ถือเป็นกำลังใจที่เราจะสามารถทำงานหน้าด่าน เพื่อให้สามารถสู้ภัยกับโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีครับ ถือเป็นกำลังใจที่เราต้องขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ความวิตกกังวลใจนั้นเกิดขึ้นแก่ผู้คนเป็นจำนวนมากครับ ดังนั้นในวันนี้เรามีหลักวิชาง่ายๆครับ นั่นก็คือ one two three หรือว่า หนึ่ง สอง สาม ครับ นั่นก็คือการมาเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์อย่างน้อยหนึ่งรอบ นั่งสมาธิเป็นเวลา สอง ชั่วโมง และการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับอย่างน้อย สาม จบทำอย่างนี้ได้ทุกวันนะครับ จิตใจของเราจะเกาะเกี่ยวกับพระรัตนตรัย มีภูมิคุ้มกันทางใจ ดังนั้นในวันนี้ครับ Boon News ก็มีข้อคิดโควิด สิบเก้า มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคย จะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะหลักวิชาของเรานะคะหนึ่ง สอง สาม หนึ่งคือการเวียนประทักษิณสองคือการนั่งปฏิบัติธรรมสองชั่วโมงและสามคือการสวดธรรมจักรค่ะในแต่ละวันค่ะช่วงนี้ก็จะจัดสรรเวลานะคะให้ทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ค่ะ ก็โดยที่ช่วงเช้าค่ะก็ตื่นมาสวดมนต์นั่งสมาธินะคะก็ช่วงสายก็จะเก็บชั่วโมงนั่งให้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะจากนั้นก็รับบุญไปก็จะเปิดเสียงธรรมจักรคลอไปด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ช่วงบ่ายๆค่ะก็จะหาโอกาสมาสวดธรรมจักรที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะแล้วก็เวียนประทักษิณค่ะก็ช่วงที่เกิดวิกฤตนะคะก็ทำให้รู้เลยว่าตอนนี้เป็นช่วงที่เราทั่วโลกกำลังขาดบุญนะคะเราก็จะต้องเติมบุญในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่องค์กรนะคะได้อยู่กับวัดก็อยู่ในที่ที่เป็นแหล่งเนื้อนาบุญค่ะสามารถสั่งสมบุญได้ตลอดทั้งวันก็ตั้งใจสั่งสมบุญเต็มที่ค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องนักสร้างบารมีที่ชมการถ่ายทอดนะคะ สถานการณ์จะเป็นยังไงแต่เราก็ยังขาดบุญไม่ได้นะคะ อยู่บ้านนี้ก็สามารถสั่งสมบุญไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ปฏิบัติธรรมให้ได้วันละสองชั่วโมง และก็การสวดธรรมจักรค่ะสำหรับการสวดธรรมจักรช่วงนี้ก็สามารถทำได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ความสำคัญช่วงนี้ค่ะจะต้องรักษาใจของเราให้ผ่องใสอยู่ในบุญ แล้วก็ตรึกนั้นลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ
ค่ะช่วงนี้ก็ได้อยู่ในบุญนะคะก็คือได้สวดมนต์สวดธรรมจักรค่ะแล้วก็มาเวียนประทักษิณแล้วก็นั่งสมาธิวันละสองชั่วโมงขึ้นไปค่ะรู้สึกว่าใจของเราก็ซอฟต์ๆแล้วก็อยู่ในบุญค่ะก็คือ ทั้งวันเนี่ยก็จะพยายามนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ค่ะให้ได้แล้วก็ สวดมนต์ใจก็เกาะเกี่ยวอยู่ในบุญกุศลนะคะไม่ไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นค่ะก็ใจอยู่กับตัวเองค่ะก็จะรู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเรา อ่ะ ได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นค่ะรู้สึกว่าวิกฤตในครั้งนี้ทำให้เราได้มีโอกาสมาหยุดนิ่งอยู่ภายในค่ะได้นั่งสมาธิเต็มที่มากขึ้นเพราะว่าภารกิจงานหยาบก็ลดน้อยลงค่ะเราก็ทำให้เราได้มีเวลาที่จะหันกลับมาดูใจตัวเองค่ะความตั้งใจที่จะทำตามหลักวิชาก็อยาก อยากที่จะทำตามหลักวิชาที่พระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายท่านให้ไว้อะค่ะก็คือ อ่าสวดมนต์ สวดมนต์นั่งสมาธิเวียนประทักษิณค่ะทำให้ครบสามอย่างภายในภายในหนึ่งวันนะคะต้องมีกิจวัตรกิจกรรมที่อยู่กับตัวเองได้สวดมนต์เวียนประทักษิณนั่งสมาธิ เราโชคดีมากๆค่ะที่ทั้งโลกเกิดวิกฤตก็จริงแต่ว่าเรามีครูบาอาจารย์ที่คอยชี้นำเส้นทางให้เราสามารถเดินไปได้อย่างถูกต้องอะค่ะใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องโดยการอยู่ในบุญแนะนำให้เราได้มีการสวดมนต์นั่งสมาธิเวียนประทักษิณค่ะถ้าอยู่ทางบ้านใช่ไหมคะก็ เสพสื่อก็อาจจะติดตามสถานการณ์โควิดแต่ว่าก็ไม่อยากให้ทุกท่านเอาไปวิตกกังวลนะคะอยากให้ทุกท่านได้อยู่ในบุญนะคะโดยทำตามหลักวิชาที่ครูบาอาจารย์เราได้ให้ไว้ค่ะโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิและช่วงนี้ก็จะมีโครงการ นั่งสมาธิให้ครบล้านนาทีใช่ไหมคะเริ่มวันที่สองเมษายนถึงยี่สิบสองเมษายนค่ะก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะได้เข้าโครงการนี้ร่วมกันนะคะ
โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายในนามผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายครับและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกได้น้อมถวายอุปกรณ์ป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แด่คณะสงฆ์ในจังหวัดปทุมธานีครับ นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายในนามผู้แทนวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกน้อมถวายเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยและหน้ากากกันกระเด็นหรือ face shield แด่คณะสงฆ์ในจังหวัดปทุมธานี โดยน้อมกราบถวายแด่พระครูสุวรรณวรการรองเจ้าคณะอำเภอลำลูกกาเจ้าอาวาสวัดสุวรรณบำรุงราชวรารามตำบลบึงทองหลางอำเภอลำลูกกา พระครูประหลัดมานพศีลโชโตเจ้าอาวาสวัดคุณหญิงส้มจีนตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง ผู้แทนคณะสงฆ์วัดทวีการะอนันต์ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดในปัจจุบันนี้ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานีนะครับได้มอบอุปกรณ์ป้องกันในการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรวมไปถึงหน้ากากอนามัยแบบผ้าเจลล้างมือและคู่มือป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้แทนผู้ประกอบการตลาดในเขตพื้นที่ตำบลคลองสามครับ เมื่อวันพุธที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดรวีรศักดิ์ หาดดา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้มอบอุปกรณ์ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อพร้อมด้วยหน้ากากอนามัยแบบผ้าเจลล้างมือและคู่มือในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้แทนตลาดในเขตพื้นที่ตำบลคลองสามได้แก่ตลาดเจริญผลอบตหมู่ที่สองตลาดไทยสมบูรณ์สามหมู่ที่สี่ตลาดกันเองหมู่ที่ห้าตลาดพฤกษาสิบสามหมู่ที่สี่และตลาดจัมโบ้หมู่ที่สี่เพื่อนำไปใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีความห่วงใยต่อประชาชนเนื่องจากในขณะนี้ประชาชนมีความตื่นตัวในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มากยิ่งขึ้นดังนั้นเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามจะทำการตรวจคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พร้อมให้คำแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการทำความสะอาดฆ่าเชื้อและการปฏิบัติตัวในสถานการณ์ปัจจุบันครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะนะครับได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานจุดตรวจและจุดคัดกรองนะครับบริเวณด้านหน้าห้างเทสโก้โลตัสนวนครจังหวัดปทุมธานีครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายใต้สถานการณ์ของพระราชกำหนดสถานการณ์บริหารราชการฉุกเฉินครับณจุดคัดกรองบริเวณหน้าห้างเทสโก้โลตัสนวนครถนนพหลโยธินจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมคณะได้ลงพื้นที่เดินทางมาตรวจเยี่ยม การดำเนินงานของจุดตรวจ จุดคัดกรองของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นเส้นทางหลักไปสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็ง และใช้มาตรการทางกฎหมายอย่างจริงจัง ใช้กริยาวาจาด้วยความสุภาพ และปฏิบัติตามหลักสุขอนามัย เพื่อให้การป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้เห็นผลอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังได้มอบสิ่งของและอุปกรณ์ป้องกันความเสี่ยงในขณะปฏิบัติงาน ให้แก่เจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกนะครับ ทั้งในประเทศรวมไปถึงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ กับกิจกรรมในการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรน้อมถวายเป็นพุทธบูชา จะเป็นอย่างไรนะครับ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันในท็อป สิบ ครับ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่จังหวัดสระบุรี อันดับที่สองจังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่สามจังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สี่จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ห้าจังหวัดเลย อันดับที่หกจังหวัดนครราชสีมา อันดับที่เจ็ดจังหวัดอ่างทอง อันดับที่แปดจังหวัดสิงห์บุรี อันดับที่เก้าจังหวัดนครพนม และอันดับที่สิบจังหวัดสกลนครครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบสี่ อันดับที่สองนครหลวงหนึ่ง อันดับที่สามนครหลวงหก อันดับที่สี่นครหลวงสิบหก อันดับที่ห้านครหลวงเก้า อันดับที่หกนครหลวงเจ็ด อันดับที่เจ็ดนครหลวงสิบสอง อันดับที่แปดนครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้านครหลวงสิบเจ็ด และอันดับที่สิบแก้วภูธรหนึ่งครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้คุณสุชาดาระยะอินนะครับมีข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันได้ใน World News ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ พระครูโสติธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียค่ะ ท่านก็ได้เมตตาสอนธรรมะอันทรงคุณค่านะคะ รวมไปถึงแนวทางในการปฏิบัติตนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ แม้ในช่วงนี้ทั่วโลกจะประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก วัดทั้งในและต่างประเทศ งดจัดกิจกรรมงานบุญ
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สาธุชนไม่สามารถที่จะมาร่วมกิจกรรมที่วัดอย่างเช่นเคยได้
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ดังนั้นการจัดกิจกรรมงานบุญจึงเป็นการจัดกิจกรรมโดยผ่าน Facebook Live อย่างเช่นที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา
มิเริญพ ร ท่านสาธุชนทุกรูปทาง วัดพระธรรมกายแ
ในวันนี้พระครูโสติธรรมวิเทศ รองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
เป็นอย่างมาก
ท่านได้เมตตาเทศสอนธรรมะ
ให้ท่านได้รับรู้รับทราบและรับของขวัญ
ซึ่งท่านได้ยกตัวอย่างในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองว่า
สี่ซอที่พวกเราร่วมกันฝึก เราก็จะได้มา
ทหารกำลังอุ้มลาเดินผ่านทุ่งที่เต็มไปด้วยกับระเบิด
ฝึกพร้อมกันในเวลาคนหนึ่ง ที่ท่านให้โอวาทในอดีต
ทหารไม่ได้รักลาเป็นพิเศษ แต่กลัวว่าลาจะวิ่งเพ่นพ่าน
ว่า ทุกกิจกรรม
แล้วทำให้กับระเบิดทำงาน
ไม่ว่าจะนั่ง
ทุกคนจะต้องเดือดร้อนหรือตายได้
นอนยืนเดิน ให้ก็คือวัดอุณหภูมิ
ต้องย่างก้าวอย่างมีสติ
สวมหน้ากากอนามัย
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า
สามจุดสามล้างมือบ่อยๆสามจุดสี่
ในยามวิกฤตเราต้องระมัดระวังคนที่ไม่รู้คนที่ไม่เข้าใจแล้วอวดฉลาด
งดกราบใช้การน้อมไหว้แทน ไม่ต้องกราบ
ซึ่งอาจก่อให้เกิดภัยใหญ่หลวงตามมาในคนหมู่มากได้
ไหว้ จ้ะ แล้วก็สามจุดสี่ ก็มีข้อคิดนะข้อคิดอันนี้ก็เป็นรูป นะ ทหารเอาลา ขี่บนหลัง นะไม่ได้หมายความว่าทหารนี้ มีความรักมีความห่วงหวงพิศวาสลาตัวนี้อย่าง สุดชีวิตจิตใจไม่ใช่ นะเพราะอะไร ท่านที่อ่านภาษาอังกฤษได้ก็อ่านที่หน้าจอเลยนะ หลวงพี่ก็จะอ่าน ข้อคิดในการจัดการโควิด สิบเก้า ที่ได้เจอใน สื่อโซเชียล เห็นว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นมากที่เราต้องรู้ก็ขอนำมาอัปเดตให้กับ พวกเราได้รับทราบกัน ยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารกำลังอุ้มลาเดินผ่านทุ่งที่เต็มไปด้วยกับระเบิด ทหารที่อุ้มลาอยู่ไม่ได้รักลาตัวนั้นเป็นพิเศษ แต่เพราะกลัวว่า ลามันจะวิ่งเพ่นพ่าน แล้วทำให้ กับระเบิดทำงาน ทุกคนจะต้องเดือดร้อนหรืออาจจะถึงตายได้ นี่ เขาจึงต้องอุ้มลาเอาไว้เพื่อไม่ให้ลามันเดินสเปะสปะไป ต้องก้าวย่างอย่างมีสติระมัดระวังกับระเบิดที่วาง ตามพื้นดินอยู่ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในยามวิกฤต เราต้องระมัดระวังคนที่ไม่รู้ ไม่เข้าใจ แล้ว ยังทำอวดฉลาด ทำอัน แล้วยังทำอวดฉลาดทำอะไรตามอำเภอใจ ซึ่งอาจก่อให้เกิดภัยใหญ่หลวงตามมาในคนหมู่มาก เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดมาก แต่น่าเสียดาย แต่น่าเสียดายความเป็นจริงก็คือเรามีคนจำนวน เรามีจำนวนลามากกว่าจำนวนทหาร ปัจจุบันเนี้ยสถานการณ์ในโลกนี้ ในประเทศนี้ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา เรามีคนที่เปรียบได้กับ คนที่เป็นลา มากกว่าคนที่เป็นทหาร การแก้ปัญหาเรื่องโควิด สิบเก้า จึงอาจต้องใช้เวลาที่ยาวนานกว่าที่ควรจะเป็น เราควร ต้องพยายามเปลี่ยนลาเหล่านั้นให้เป็นทหารและไม่ทำตัวเองเป็นลา นะเราต้องเปลี่ยนลาเหล่านั้นให้เป็นทหาร และไม่ทำตัวเองให้เป็นลา ต้องพยายามให้การศึกษาแก่คนที่ไม่รู้เปลี่ยนทัศนเปลี่ยนทัศนคติพวกเขา วิกฤตจะผ่านไปได้ถ้าเราทุกคนร่วมแก้ปัญหา ก็เครดิตจากกลุ่มไลน์นะฮะเขาก็ฝากว่าดู จี บี เอ็น พร้อมกันสู้โควิดไปด้วยกัน นะอันนี้ก็เป็นความเชื่อ ที่ ถ้าเห็นภาพอย่างเดียวก็คงคิดไปอีกแบบหนึ่ง พอมาฟังคำอธิบายเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อเขาต้องการไม่ให้ลานั้นเดินไปเดินมา เดี๋ยวไปเหยียบกับระเบิดมันไม่ได้ตายเฉพาะลามันตายที่หมู่ นะตายเป็นหมู่ฉะนั้นจึงเอาลาให้อยู่กับที่และทหารเนี่ยมีวิชาทางการรบสังเกต กับระเบิดออกก็จะเดินด้วยความระมัดระวัง นะประเทศ มีคนถามว่าทำไมอเมริกาถึงติดโควิดเพิ่มขึ้นมากขึ้นทับทวี ทุกวัน เพิ่มขึ้นทุกวัน แล้วก็ดูเหมือนก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะ กราฟเนี่ยจะนิ่งหรือว่าจะปักหัวลงเลยมีแต่จะขึ้นขึ้นขึ้นไปเพราะอะไร ก็เพราะว่าคนมีความเข้าใจ ยังไม่ถูกต้อง ในเรื่องของโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งหลายๆคนดูเบาอย่างเช่นนักศึกษา วัยหนุ่มสาวของมหาวิทยาลัยหนึ่ง ก็ไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ก็ไปปาร์ตี้ไปสังสรรค์กันที่ ชายทะเล นะประหนึ่งว่า ไม่กลัวโควิด สิบเก้า ผลก็คือสุดท้ายก็มีส่วนหนึ่งที่ติด นะส่วนหนึ่งก็ติด นะโควิด สิบเก้า ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนแก่ คนสูงวัยเท่านั้นแต่ทุกเพศทุกวัยสามารถติดได้ อาการก็ไม่มีอะไรที่แบบทุรนทุรายทรมานอย่างมากมาย แต่อาการก็แค่ทำให้ ไปแฝงตัวอยู่ในร่างกายเรา ไม่มีอาการทางร่างกายคืออุณหภูมิไม่สูงไม่เป็นไข้ มากเหมือนกับไข้หวัดไข้หวัดใหญ่ปกติทั่วไปธรรมดา ไปอยู่นิ่งๆอยู่ในเยื่อบุทางตาทางจมูกทางปาก แฝงตัวอยู่ในนั้นจนกระทั่งถึงเวลาประมาณสิบสี่วันก็จะแสดงอาการออกมา พอแสดงอาการออกมานี้อาการก็ ไปไกลมากแล้ว มันก็ยึดพื้นที่เข้าไปแอทแทกปอดแล้วปอดก็ทำงานไม่ได้ กล้ามเนื้อหัวใจก็ทำงานไม่สะดวก มีนายแพทย์บางท่านบอกว่า ดูจาก ฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยโควิด สิบเก้า ไม่ได้ไปทำลายปอดนะแต่มันไปทำลาย เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าก้านสมองที่บริเวณ ท้ายทอยเนี่ย ควบคุมการหายใจแล้วก็ควบคุมการเต้นของหัวใจทำให้ หัวใจหยุดเต้นกระทันหัน ล้มลงไปขณะเดินอยู่กลางถนน หรืออยู่ๆก็นั่งอยู่แล้วก็ฟุบลงไปเลย หยุดการหายใจซะอย่างนั้น โควิด สิบเก้า ไม่ได้มีอะไรที่แบบทุรนทุรายหรือว่าน่า สะพรึงกลัวเหมือนกับโรคต่างๆแต่ว่า มันหายใจไม่ได้แค่นั้นเอง แล้วมันก็จะหยุดการหายใจอย่างเฉียบพลัน ถ้าไปไปถึงแพทย์ไม่ทันนะฮะ ทีนี้ก็มาดูประกาศทางบ้านเมืองที่ส่งมา จากมติมหาเถรสมาคม โดยสำนักงานเลขาธิการ
คุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าขณะนี้ทั่วโลกกำลังประสบกับปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากนะคะ แต่ดังนั้นเองค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ และที่สำคัญค่ะ การสั่งสมบุญ การปฏิบัติธรรมนั้น ถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก และทุกท่านนั้นก็ต้องปฏิบัติให้ได้อย่างทุกวันด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อใจใสใจสว่างมีบุญแล้วค่ะ ก็จะสามารถนำพาให้เรานั้นผ่านพ้นวิกฤตอันนี้ไปได้นะคะสำหรับ World News ในช่วงนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
และทั้งหมดนี้ครับคือข่าว Boon News ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้นะครับ ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับ สามารถส่งได้ทาง ไลน์ แอปพลิเคชันโดยการสแกน คิว อาร์ Code และ แอด ไลน์ ไอ ดี รวมไปถึงอีเมลที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ และอย่าลืมนะครับ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยครับ เรามาพร้อมใจกันสั่งสมชั่วโมงหยุดนิ่งผ่านทาง Channel นะครับ Meditation Against โควิด สิบเก้า ครับ และช่วงนี้ผมรณกร อิ่มกำชัย พร้อมด้วยทีมข่าว Boon News ขอลาไปก่อน ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายมอบอุปกรณ์ทางการ